กะเพราสะใจภูเขาไฟลาวาพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ก็นี่นะครับก็เป็นกะเพราเนื้อนะครับแล้วก็ภูเขาไฟลาวานะครับก็เป็นไข่ดาวลาวาอยู่ข้างบนนี่เองนะครับ นี่นะกะเพราสะใจสะใจแน่นอนขั้นตอนการทำ ไปชมกันครับ กระเพราก็จะเป็นกะเพราเนื้อนะครับอันนี้ก็ใช้เนื้อสันวันนี้ก็จะ หั่นเป็นชิ้นๆพอดีคำแล้วนะครับแต่เดี๋ยวเราก็จะเอาไปสับอีกนะครับสับหยาบ นี่นะครับเนื้อสันนะครับแม่ค้าบอกเนื้อนุ่ม เชื่อแม่ค้า สับเลย สับหยาบ สับหยาบ พริกนี่ก็จะเป็นพริกขี้หนูนะครับก็จะมีกลิ่นหอมดีใช้วิธีโขลกนะครับ ไม่ได้ใช้วิธีสับ แล้วก็ตามด้วยกระเทียม ผัดกะเพรานะครับเพื่อเพิ่มความหอมนี่ก็จะใช้ดอกกระเพราด้วยนะครับโขลกไปด้วย จะหอมมากเลย นี่นะครับแล้วก็ เนื้อนะครับก็จะต้องใช้แบบสมุนไพรเยอะๆนะครับดับคาวแบบนี้
Okay.
จะตำหยาบตำแหลกก็ตามชอบ กระเพราสะใจนะครับวันนี้ก็จะใช้ซอสกระเพราสะใจนะครับนี่สะใจแน่นอน ซอสกระเพราสะใจนะครับก็จะเป็นของ มิสเตอร์ฮอตเซียนะครับช่อง YouTube ชื่อดังเลยนะครับช่องดังเลยก็จะเป็นช่องมิสเตอร์ฮอตเซียเที่ยวสะใจนะครับวันนี้เขาก็ได้ทำซอสกระเพราสะใจมาให้เรานะครับก็ เดี๋ยวมาลอง ชิมดูว่าจะสะใจแค่ไหน
Okay.
เครื่องที่โขลกไว้ ก็จะผัดให้หอมเลยนะครับ พริกขี้หนูนี่ก็ หอมอยู่แล้วนะครับพริกขี้หนูจิ๋วนะครับ หอมดีแล้วก็ เนื้อครับใส่ต่อเลย ผัดแบบแห้งๆนะครับไม่ใส่ถั่ว ซอสกะเพราสะใจนะครับตามลงไปเลย4 ช้อนแล้วกัน ก็ใส่แค่ซอสกะเพราสะใจ อย่างเดียวนะครับอย่างอื่นไม่ต้องใส่เลย ก็สาเหตุที่ซอสกะเพราสะใจนี่ไม่ใส่พริกมาก็เพราะว่า ต้องการให้เรานี่ เผ็ดตามชอบ ก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับก็ผัดแบบแห้งๆน้ำไม่ต้องใส่แบบนี้ เนื้อก็จะผัดแค่พอสุกนะครับถ้าสุกมากก็เหนียวอีก เสร็จแล้วก็ตามด้วยใบกระเพราเลย เก็บมาจากข้างบ้านเน่ ใส่เยอะๆใส่แล้วก็ สักหน่อยเอาสักหน่อยอย่างเงี้ย ได้ที่ดีแล้วนะครับก็พอเลย เสร็จแล้วก็ ตักราดใส่จานข้าวนะครับจานข้าวก็ทำเป็นทรงภูเขาไปแล้วนี่ แบบนี้ นี่ กะเพราภูเขาไฟนะครับก็อย่างนี้เลย นี่นะครับได้กะเพราภูเขาไฟแล้วนะครับเสร็จแล้วก็แหวกตรงกลาง แหวกนะครับเพราะเราจะใส่ลาวานะครับ ลาวาก็คือ ไข่ดาวนี่เองไข่ดาวนะครับก็มาวางไว้ข้างบนนี้เลยนะครับนี่นะครับก็เป็นไข่ดาวภูเขาไฟ แบบนี้ กะเพราสะใจภูเขาไฟลาวาขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ข้าวนี้ก็อัดมันแน่นเอ็ดเลยนะครับ นี่ พริกก็เป็นเม็ดๆเลยแบบนี้อย่างนี้นี่ สะใจแน่นอน ซอสกะเพราของเขาก็จะใส่ผิวมะกรูดด้วยนะครับแล้วก็ใส่สมุนไพรไทยลงไปด้วย
Okay.
ก็จะ มีกลิ่น หอมๆ มาดูแล้วว่ะ กะเพราภูเขาไฟลาวานะครับนี่ครับ ลาวาก็อย่างนี้ครับเฉือนออกมานี่ นี่ เยิ้มเลยครับลาวา ลาวาแบบนี้กำลังดี เหลวมากไม่ดี เหลวมากแต่ก็ดิบเกินนะครับก็คาว ประมาณนี้ครับเป็นแบบยังมาต่อยเลย เผ็ดจัดใจ มิสเตอร์ฮอสเตียเนี่ยเขาก็เปิด ร้านกะเพราสะใจอยู่ที่ เชียงรายนะครับก็ใครไปเที่ยวเชียงรายก็ตามไปกินกันได้ จานนี้ก็ สะใจมาก